มื้อนี้เอื้อยสิพาเฮ็ดสังขยาใบเตยกินกับขนมปังนึ่งแซ่บๆเลยจ้ะ เริ่มจากใบเตยก่อน
ตัดอย่างนี้เลยเหรอ
ตัดใบเตยก็แบบถอนรากถอนโคนปานลูกไผ่ใหม่เฮ็ดใส่แม่ย่า นี่ละจ้าเฮ็ดสังขยาใบเตย ใบเตยก็ต้องใบเตยแท้ๆสดๆ แล้วก็เอามาซอยเป็นตอนน้อยๆ คือเราบ่เข้าใจเป็นหยังต้องสโลว์นำเบิ่งหน้าเพิ่นเนี่ยเป็นหยัง มุมกล้องมุมใหม่อีกแล้ว ซอยเป็นตอนน้อยๆแล้วก็เอาไปล้างออกดีๆจ้ะ แล้วเฮาก็สิเอามาใส่โถใหญ่นี่เพื่อที่สิปั่นก็ใส่น้ำลงไปนำก่อนจ้ะ แล้วก็ปั่นให้แหลกที่สุดเท่าที่สิแหลกได้แล้วก็เอามากรอง การกรองก็คือกรองยากแท้ดอกจักเป็นหยัง แล้วก็มาเตรียมไข่แดงสามฟอง น้ำตาลและเกลือใส่ลงไปจ้ะ ตีไข่ให้แตกแล้วก็ตีให้คนกับน้ำตาลนั่นแหละ แล้วก็ทยอยใส่นมข้นจืด เอ้ยเอ้ยนมข้นจืดคืออันใด นมคาร์เนชั่นนั่นแหละจ้ะ แล้วก็นมข้นหวานเพื่อความนัวหอมละมุน และขาดบ่ได้น้ำใบเตยสดๆมาจากกอ แล้วก็แป้งข้าวโพดจ้ะใส่ลงไปบัดนี้ก็คนให้เพิ่นเข้ากันดี ก่อนสิเอาไปเคี่ยวก็กรองซะก่อนเด้อ การเคี่ยวเฮาสิใส่แบบตุ๋นอังน้ำร้อนตามภาพเลยจ้ะ ก็สิใช้เวลาแหน่จักหน่อยจนปวดแขนพู้นละ กวนไปจนสุกแล้วก็สิเป็นริ้วเซ็ตโตดีงามเนียนแบบนี้เลยเป็นตาแซ่บบ่ ในส่วนของขนมปังนั้นซื้อมา เอ้ยก็สิผ่าครึ่งแล้วก็เอาไปนึ่งจ้ะ ผ่าครึ่งเพราะว่าเพิ่นเป็นอันขนมปังที่เอาไว้เฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์แหม เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเฮาก็บีบใส่สังขยาลงไปจ้ะ แล้วก็บีบพอเราปิ้นๆแลบลิ้นใส่เฮานี่แหน่ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ขนมปังสังขยาใบเตยป๊าดฉ่ำเป็นตาแซ่บแท้ ขออนุญาตเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ อยากสวบแบบฉ่ำมากฉ่ำมากๆเนี่ยนะ สังขยาคือดีหอมใบเตยแห้งหวานละมุนกินกับขนมปังนึ่งนี่มันเข้ากันคักอีหลีอร่อย very good.